10 บาท
ครับผมนมใส่ไหม
ใช่10 บาทยังมีอยู่เหรอไอติมเนี่ย
ครับผม
โอ้ ยังมีอยู่เหลืออีกเหลือ10 บาทขนมปังเนี่ย
แต่ของอื่น
เอาไปเลยลงเอาไปเลย
เอาเลย
เอา
ครับผม
ยังมีอยู่อีกจริงอ่ะ
จ้า
โอ้โห10 บาท แม่ อยู่ถึงกี่โมงเหมือนกัน อยู่ถึงกี่โมงเดี๋ยวบ๊ายบาย
นี่ก็ประมาณ7:30จะไปละ
เหรอ
ของโรงงาน
ไม่อยู่ถึงเที่ยงเหรอ
เที่ยงก็อยู่มื้อครึ่ง โรงงานมื้อครึ่ง
ขายดีไหมครับมัน
น่าจะใช้ได้ไม่ได้
ใจอะ หมดไหม
ก็หมดอยู่
ก็ดีเนาะหมด
ใช่ขายโรงงานเนี่ยมันแพงไปแล้วก็มันสงสารเขามาก
ครับ เหรอ
อย่างนี้
10 บาท
10 บาทก็ ใครก็อยากกินอยู่ใช่ไหม
ตั้งแต่
ขาย 20แล้วก็มันสงสารเขามาก
จำ ไม่ได้กินมานานมากนะ10 บาทขนมปังเนี่ย
<laughs> ไม่มีแล้วของเล่นไม่มีแล้ว20 20
ปกติ ถูกสุดที่เคยกินคือ20นะ
ใช่20
แล้วก็30ก็เคยกินขนมปังเนี่ยนะ35ยังเคยเลยนะ
นี่คุณขาย10 บาท
10 บาท โอ้โหคุณลุงเลยสุดยอด แล้วถ้วยนี้เท่าไหร่ครับ
นี่อันนี้20อันนี้ก็10 บาท
20 บาทแล้วโคนเท่าไหร่
ครับ 10 บาทเหมือนกัน
10 บาทเหมือนกัน
ครับ
ทำไมโคนถึงขนมกับขนมปังถึงเท่ากันอ่ะ
ก็ถ้ากันอันนี้ก็มันสามพูดถึงสามลูกเหมือนกันแหละ
ฮะ คนไม่ถูกกันเหรอ
คงอันนี้10 บาทเหมือนกัน
แล้วแต่ไอติมได้น้อยกว่านี่นะ
เหมือนกันนั่นแหละ
เหรอ
ก็ดูใช่มันต้องอัดมัน
อาจจะไป
ใช่อัด
ได้กี่ลูกเนี่ยอันนี้กี่ลูกเนี่ย
อันนี้มันสามลูก
ฮะ
สามลูก
นี่3 ลูกเหรอ
ใช่
ลูกใหญ่เนี่ย
ใช่
บาง
อันนี้ก็สามลูกอยู่
เหรอ
ไม่ใช่ของผมเนี่ยมันไม่มีรู ของผมเอ้ยเนี่ยมันทำมันไม่รูของผมไม่มี
บางคนลูกนิดเดียวนะ
ใช่
ให้ต้อง5 ลูก
นั่นแหละไม่ใช่อันนี้ก็สามลูกเอง
โอ้นี่3 ลูกเต็มๆเลยไอติมกะทิด้วย
ใช่
อร่อย เดี๋ยวโรงงานก็เลิกออกมากินแล้วนะตอนเที่ยงเนาะ
นี่5 โมงขั้นเลิก เที่ยงรอบหนึ่ง
รอบหนึ่ง
สองรอบ
โอ้ กีขึ้นหัวไง ไปแล้วครับขายดีนะครับ
ครับผมครับครับดีครับ